สวัสดีครับ จากทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์เราก็ อยู่กันที่บ้านโคกกลางนะครับตำบลปลาปากอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม วันนี้ทีมงานเราก็มีโอกาสเข้ามาติดตั้งชุดสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ชุดนี้เราก็ใช้เป็นปั๊มของ Kento นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สามารถทำน้ำได้สูงสุดที่ สิบห้า คิวนะครับตัวนี้ ดูดลึกสุดได้ที่ เจ็ดสิบสอง เมตร บ่อนี้เป็นบ่อ ห้า นิ้วนะครับ เจาะลึกอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เมตร หลังน้ำอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตร เราทำการทำการหย่อนปั๊ม ลงไปที่ สามสิบหก เมตรนะครับ ท่อออก สอง นิ้วนะครับ ตั้งแต่ก้นบ่อขึ้นมานี่สองนิ้วนะครับ อันนี้เรา พอออกมานี่เราจะลดให้เหลือนิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินเป็นเมนขึ้นหอถังน้ำ ลูกค้าซื้อถังมาแล้วเตรียมทำหอถังน้ำ ปริมาณน้ำก็ออกเต็มท่อครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เราก็อยู่กันที่บ้านโคกกลางเนาะ ตำบลปลาปากอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม พื้นที่โซนนี้ น้ำลึกหมดนะครับหลังน้ำ แล้วก็ตาน้ำค่อนข้างหายากเป็นน้ำพื้นที่หาน้ำยาก ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเดินเมนออก นิ้วครึ่ง นะ แต่ทีมงานเราก็เดินอ่าหย่อนหย่อนท่อสองนิ้วขึ้นมาตลอดเก้าท่อน แล้วให้ลูกค้าแนะนำให้ลูกค้าลดลดข้างบนเอาให้เหลือนิ้วครึ่ง ตอนนี้สภาพอากาศก็แดดลำไรนะครับ นะฮะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยแดดไม่แรงนะครับ แผงนี้ก็จะเป็นแผงโมโนฮาฟเซลล์นะครับขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์จำนวน สี่ แผง นี่จะเป็นภาพรวมของโครงสร้างนะครับที่เราทำให้กับลูกค้า มีตอหม้อมีอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือรวมติดตั้งแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ว่าตอนนี้ เวลาขณะนี้อ่า สิบโมงจะครึ่งนะครับสิบโมงยี่สิบแปดนาที วันนี้แดดก็ไม่ค่อยแรงครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์เราก็ได้วัตต์รวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด วัตต์นะครับ ตอนนี้โวลต์ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่ง โวลต์ มอเตอร์ของปั๊มทำงานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รอบ แอมป์ตอนนี้ได้อยู่ เจ็ดจุดศูนย์ แอมป์นะครับ ภายใน เก็บไปลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ โซนทางบ้านโคกกลางตำบลปลาปากเนี่ยนะครับถ้าเป็นฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ผมอยู่ตอนเนี้ย น้ำจะค่อนข้างลึก แต่ก็ยังพอมีตาน้ำบ้างแต่ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามเลย โซนฝั่งนู้นเลยเนาะโซนฝั่งนู้นข้ามถนนไปนู่นตรงนู้นยิ่ง ตาน้ำแหล่งน้ำหายิ่งหายากกว่าตรงบริเวณนี้ นะครับ แล้วก็ คุณลุงก็มาแล้วเจ้าของพื้นที่ เจ้าของบ่อ นี่เราทีมงานเราก็ติดตั้งไปได้เสร็จประมาณชั่วโมงนึงแล้วครับแต่ยังไม่เดินทางกลับก็รอเทสน้ำให้ลูกค้าดูอยู่ ครับ โครงสร้างเราปลอดภัยแน่นอนครับแข็งแรง หมดห่วงเรื่อง ลม พายุ ที่จะพัดเอา แผงหงายท้องหรือ อ่าแผงมีการกระพือเวลามีลมแรงๆนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าใช้โครงสร้างแบบนี้โครงสร้างที่เป็นเหล็กเล็กอะพวก หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วอะไรพวกนี้ มันมันเล็กไปนะครับเวลาเจอลมแรงๆเข้ามาเนี้ยทำให้แผงเนี่ย สามารถกระพือได้เนาะแล้วก็จะทำให้กระจก เกิดการร้าวการแตก นะครับ โครงสร้างแบบนี้ก็คือจะเป็นมาตรฐานของทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้เหล็กขนาดนี้ ทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดปั๊มหนึ่งแรง แรงครึ่งสองแรงอะไรพวกนี้จะใช้เหล็กขนาดนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรของทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์ก็เป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สอง และ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ หก หก สาม แปด แปด วันนี้ทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์เราต้องขอจบการรีวิวชุดปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ